ค่ายอยู่ไม่ไกลไม่ไกลนี่เองครับลูกศิษย์พี่นุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ ในดวงใจแหมอดีตยอดมวยเอกมวย
เตะก้านคอหมื่นหนึ่งจระเข้ฟาดหางถึงสามหมื่น
น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคี
ว่าเด็กโตโตวันโตคืนครับคิวทองฟอร์มล่าสุด
สนั่นเมืองนะครับเสียโบ๊ทโอ้โหโหโอ้ทำ
โอ้ย มาดพยัคฆ์อรุณยิมในวันพฤหัสนี้ครับศึกเพชรยินดีของเราคู่
อ้าวต่อยไปก่อนต่อยไปก่อน
ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ ซาร่า แอนตาซินเยล แอนตาซินชนิดเม็ด ไดฟิลีน เบนด้า ห้าร้อย ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร รวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงครับให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด รถกระบะมิตซูบิชิไททันบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวิน
ทานแหมวันนี้พยายามจะบดรุ่นน้อง
มวยซ้ายนี่อาวุธโอ้โหขวาโดนนี้ลงดานสวย ล็อกไว้จับบนเลยนะครับคิวทอง มากำลังขึ้นกำลังขึ้นอ้าวล็อกไว้ล็อกไว้พอประธานก็ล็อก ทะแยงตีไปเรื่อยนะครับสมาจันทร์คอยยังไม่ห้าม เอ้าบุกแล้วพอประธานติดอีก ยกสาม อ้าวเข้าใกล้ไปเรื่อยนะครับเอ้าขวาของคิวทอง น่าอย่าลอยไปลำตัดแม่ประยูนไม่ได้นะครับคิวทองเอ้าพอประธานบวกไปแล้วขวางไปตีไปตีได้ไหม เอ้ายังยังตีไม่ได้ ยังยังตีเอ้ายังตีไม่ถนัดเอ้ากรรมการยังไม่แยกสมาร์ทยังไม่แยกนะครับทำได้ทำไปใหม่ทำท่าจะตีสูงเอ้าผลักมานิดนึง เอ้าตีได้แล้วนะครับ
เออเฮ้อนี่ครับตอนนี้สงคราม
ว่าวันนี้ใจเย็นใจเย็นเกินไปหรือเปล่าครับคิวทองถ้าใจเย็นแบบนี้ฟ้าประทานฟ้าประทานก็ได้ทีก็ตีก่อนครับอ่ะมาแล้วลูกขวางลูกขวางมาป้ายป้ายหน้าไม่ใช่ป้ายนี้แหละครับน้าหมิง
โอ้โห พี่เปียอุทัยนี่ครับฟ้าประธานเอ้า คิวทองอย่าดงเด้งไม่ได้นะครับฟ้าประธานหนุ่มกันแน่นเอ้าขวาสวยคิวทอง ล็อกไว้ ไล่แขนขวางหน้าตีได้ไหมเอ้าเริ่มตีเริ่มตีได้ ไหนไม่แกแข็งแรงเหมือนกันนะครับฟ้าประธานปลายยกลิงนิดนึงทำการสมาร์ทแกะแยก
มวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายพร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย เจ เจ ปอสาวหน้าพร้อมด้วยร้านบีชบาร์ที่ขอนแก่นนะครับดูแลและบริหารงานโดยคุณจิ้น เจ เจ ครับขอขอบพระคุณครับ
อ่ะตามกันต่อยกสี่ครับคู่เอกนำรายการของเราครับมุมแดงคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองส่วนน้ำเงินนี่ฟ้าประธานสิงห์อาชวินแข้งขวาหักมาหักล้มลงไปครับน้าหมิง
เอาฟ้าประธานกระชนและ ซ้ายนะน้ำเงินฟ้าประธานฝ่ายแดงคิวทองเอาขวาไป ทำได้ทำไปฟันมา แตกไม่ต้องห่วงแตกเท่าไหร่ใจเท่านั้นแอนตาซินเอาล็อกไว้ ล็อกล็อกไว้มาเสียบไปโหเสียบสวยเลยคิวทองนะครับ มา ไม่อ่อนแอด้วยเอาฟ้าประธานไล่แขนไล่แขนฟัดไปฟัดมาเอาคิวทองมา คิวทองเหน็บไปสมาจันทเคราะห์แกะแยก
นี่ครับ มาเข้มข้นแล้วครับยกสี่ นี่คิวทองมีแข้งขวาคอยสกัดไว้นี่ครับขวาไป มาฟ้าประทานมาตอนนี้หาตัว อยู่ไหนคออยู่ไหนคิวทองครับไหนจับ โอ้โหดูครับมาขวางขวาง อือหือดูครับ
ลูกป้ายลูกขวางก็ยังยังสร้างปัญหาให้คิวทองพอสมควรครับเหมือนจะเห็นมีใครแผลแตกครับเห็นเลือดที่ซอกคอแหละครับอ้าวหักหักหักไม่ล้มซ้ายไปครับฟ้าประทานคิวทองก็ใช้จังหวะสองแข้งบังได้ครับ
เอาขวาติดฟ้าประทานหายใจรดต้นคอแล้วดับเครื่องชนแล้วนะครับซ้ายน้ำเงินฟ้าประทานเอาขวาติด มาลุยเลยนะครับฟ้าประทานหนักเบาไม่สนขอชนอย่างเดียว มันต้องมันอย่างนี้นี่แหละครับ ทูฟยูนะครับมวยมันสนั่นเมืองนี่ มากรรมการสมาร์ทแกะแยกคู่เอกวันนี้นี่ เหลือนาทีหนึ่งเอ้าถีบเอ้าไหน ฟ้าประทานตีไปคิวทองมา อ้าวอย่าหมดนะฟ้าประทานโอ้โห ฐานล่างเนอโดนเทก็จะโอ้ยเลือดอาบแต่ข้างหูข้างหูไม่เป็นไรข้างหูไม่เป็นไร
อ่า นี่ครับ ว่าโอ้ยนี่ครับ แม่แกรอดักอยู่แล้วครับคิวทอง ว่าอาวุธสวยงามครับแต่ว่าลูกขยันนี่ครับเบียดตื้อเข้าไปเรื่อยๆฟ้าโอ้โห มา มันเสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยมนิดนึงครับ
ช้าช้าไม่ได้นะครับช้าเดี๋ยวคิวทองได้หายใจครับอ้าวตีตีเขาบอกว่าตื้อตื้อเท่านั้นที่ของโลกแม่นอกของแดงในในมาในรับเหมาตีครับมาช่วงท้าย
โอ้โห มาได้อีกเหลือนาทีเดียวนะเหลืออีกนิดนึงไม่ถึงนาทีนะครับ มาเอ้า
รถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สามและบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรที่ศูนย์
แดงต้องลุยแล้วนะครับคิวทองน้ำเงินฟ้าประทานแกตั้งแล้วแกโต้ตั้งล็อกแล้วชอบคู่มวยแบบไหนอย่างไรนะครับแจ้งมาที่ในนามของพีดีดีบ็อกซิ่งโมชั่นนะครับในทีมงานก็จะกลั่นกรองคู่มวยออกมาและให้แฟนได้ลุ้นกันตลอดเลยทีเดียวนะครับ
ครับอ่ะนี่ครับ อ่าคิวทองครับ อ่ายกนี้ทีมงานบอกว่า ว่าชกทรงเดิมไม่ได้ครับว่าเสียเปรียบเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องปรับเกมแล้วครับว่าเวลา
เก้าเก้าแล้วครับซ้อมอยู่ด้วยกันด้วย ยืมหมัดของด่วนมาก่อนครับเวลาก็นับถอยหลังครับเหลืออีกหนึ่งนาทียี่สิบวิจบคู่นี้ก็แจ้งกับแฟนปะทะกับเพชรศรีธนนชัยสิทธิ์อบตเก่งนะครับคู่ต่อไปอ่ะศอกมาครับทางด้านคิวทอง อ่าวันนี้อ้าว ล้มด้วยกันทั้งคู่เลยครับนายหมิง
อ้าวเหลือเวลาไม่ถึงนาทีคู่เอกวันนี้นะครับ ไฟแดงก็คือคิวทองน้ำเงินฟ้าประทานแม่ออกเป็น ออกสวยเลยนะครับ พอแม่ดูดิ ไล่ก็จริงนะครับคิวทองแต่ว่าฟ้าประทานนี่ก็กันได้หมดแล้วอ่ะ นี่แหละครับฝากไว้ด้วยนะครับว่า มวยมันสนั่นเมืองมันมันอย่างนี้แหละ แต่ละคู่แต่ละคู่นะครับชอบมวยแบบไหนอย่างไรในทีมงานนะครับ ก็แจ้งมาเลยครบห้ายกแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องเนี่ยภาพอย่างนี้นี่ นี่แหละครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยแล้วก็นักมวยไทยก็โดยมากอัธยาศัยน่ารัก ทุกคนเลยทีเดียวนะครับ ดูแล้วก็น้ำเงินนะครับน้ำเงินฟ้าประทานนะครับสิงห์อชวินเป็นฝ่ายชนะคิวทองนะครับนุ้ยสี่มุมเมืองเดี๋ยวพักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวชมต่ออีกคู่นะ